รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ เช้าวันจันทร์ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปุ๊กสมาพรชูกิจและทีมงาน Farm Channel มาแล้วค่ะ พบกันเวลาดี สิบนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณกับเรื่องราวข่าวสารดีๆมากมายในแวดวงเกษตรค่ะ ในช่วงแรกนะคะ พาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจกันก่อน ติดตามได้ในช่วงของเกษตรรอบวันค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ปีใหม่อยู่ที่ตำบลบ้านมะเกลือ เมืองปากน้ำโพจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ แต่ถ้าทุกคนมองหาต้นมะเกลือส่วนนี้ไม่มีนะคะ เพราะว่าส่วนที่นี่คือนี่เลย ฝรั่งกิมจูค่ะ ผลไม้อัตลักษณ์จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ทุกคนคะและตอนนี้เราอยู่ท่ามกลางสวนฝรั่งกิมจูค่ะ ซึ่งเราจะมาพูดคุยกับเกษตรกรผู้ปลูกฝรั่งกิมจูของจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยค่ะ อยากให้เล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยค่ะว่า เริ่มต้นปลูกฝรั่งกิมจูได้ยังไงคะ
ครับ การเริ่มต้นการปลูกฝรั่งกิมจูเนี่ยเราเปิดเปิดในเรื่องของการปลูกเนี่ยมาประมาณตกเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ
โอ้
ถามว่าฝรั่งกิมจูเนี่ยมีดีอะไรของ
อืม
ตำบลวัดมะเกลือหนึ่งคือรสชาติหวานกรอบเนื่องจากส่วนใหญ่แล้วเกษตรกรตรงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นกลุ่มชุดดินที่ สามสิบสาม ชื่อกลุ่มชุดดินของกำแพงเพชร ซึ่งเป็น
อืม
ดินน้ำไหลทรายมูล
มีความพิเศษยังไงคะ
ซึ่งเหมาะ ครับ ซึ่งมันมีความพิเศษคือมันมีความเหมาะสมในเรื่องของการปลูกฝรั่ง
ที่นี่เรามีการดูแลฝรั่งกิมจูมีความพิเศษยังไงบ้างคะ
ครับถามว่าดูแลเราเริ่มต้นจากการผลิตนะครับเราจะมีหน่วยงานที่เข้ามาส่งเสริมให้เกษตรกรลดต้นทุนสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองนครสวรรค์สำนักงานเกษตรจังหวัดนครสวรรค์ได้เข้ามาส่งเสริมในเรื่องของ
ค่ะ อืม
การที่จะทำยังไงให้ลดต้นทุนแล้วก็ใช้สารชีวพันธุ์นะครับส่งเสริมในด้านวิชาการในเรื่องการการส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยลดต้นทุนนะครับและพร้อมกับส่งเสริมในเรื่องของการแปรรูป
ค่ะ อ่า
นะครับแปรรูปซึ่งณปัจจุบันนี้เราจะมีผลิตภัณฑ์ของเราด้วยกัน สี่ห้า ตัวอย่าง
มีอะไรบ้างคะ
อย่างยกตัวอย่างเช่นนะครับ มีคุกกี้ฝรั่ง นะครับสอง
คุกกี้ฝรั่ง
มีในเรื่องของไดฟุกุ
นี
นี่ครับมานครสวรรค์ต้อง
่ ใช
ไดฟุกุแต่ไดฟุกุจากไส้ฝรั่ง
่
มีน้ำฝรั่งสด
แล้วส่วนใหญ่เนี่ยผลผลิตเราสามารถทานได้ทั้งปีหรือว่ามีช่วงไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ฝรั่งกิมจูตำบลมะเกลือมีผลผลิตทั้งปีนะครับแต่เกษตรกรจะออกมากก็คือในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงกุมภา
แล้วในเรื่องของราคาล่ะคะ มีการจำหน่ายที่ราคาประมาณเท่าไหร่คะ
ลักษณะเกษตรกรขายปลีกก็จะอยู่ที่ประมาณกิโลละสามสิบห้าบาทของกิมจูนะครับ
อืม ค่ะ แล้วช่องทางการติดต่อล่ะคะ คุณผู้ชมฟังแล้วโหเห็นว่าที่นี่รสชาติไม่เหมือนที่อื่น
ครับ
ถ้าอยากกินฝรั่งกิมจูที่เป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดนครสวรรค์ สามารถซื้อได้ที่ช่องทางไหนบ้างคะ
เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า สาม
วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับ
และตอนนี้นะคะเราอยู่กับท่านเกษตรจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยค่ะ อยากให้เล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยค่ะว่าในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์มีการปลูกฝรั่งกิมจูปริมาณมากน้อยขนาดไหนคะท่าน
ครับนครสวรรค์เรามีพื้นที่การปลูกฝรั่งกิมจูอยู่ที่เจ็ดร้อยกว่าไร่นะครับ
โอ้ค่ะ
โดยภาพรวมของจังหวัดนครสวรรค์มีพื้นที่ทั้งหมด สองพันสี่ร้อย กว่าไร่ครับ
ค่ะ แล้วก็เห็นว่ามีการพยายามที่จะชูในเรื่องของอัตลักษณ์ผลไม้นั่นก็คือฝรั่งกิมจูของที่นี่ด้วยที่มีความแตกต่างจากที่อื่น
ครับ ครับ
แล้วทางภาครัฐล่ะคะ มีการส่งเสริมเกษตรกรเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ครับในหน่วยงานของเราก็คือสำนักงานเกษตรจังหวัดนครสวรรค์กับทางสำนักงานเกษตรอำเภอทุกอำเภอที่อยู่ในพื้นที่นะครับได้ร่วมมือกันในการส่งเสริมเกษตรกรให้มีการปลูกพืชฝรั่งนะครับเป็นพืชที่ให้ความมั่นคงกับเกษตรกรอีกพืชหนึ่งนะครับครับผม
ค่ะ อืม แล้วทางภาครัฐมีการส่งเสริมเรื่องมาตรฐาน จี เอ พี หรือว่า Organic Thailand ยังไงบ้างคะท่าน
ครับสำนักงานเกษตรจังหวัดนครสวรรค์ร่วมมือกับศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรนครสวรรค์
ค่ะ
ในการตรวจสอบคุณภาพแปลงกับเกษตรกรที่ปลูกฝรั่งพันธุ์กิมจูนะครับโดยให้ได้รับรองมาตรฐานในเรื่องของ
ค่ะ
จี เอ พี ครับ
อืม สุดท้ายนี้อยากให้ท่านเกษตรจังหวัดค่ะ
ครับผม
ช่วย แนะนำเชิญชวนกับหลาย ๆ ท่านที่ชื่นชอบเรื่องของการทานฝรั่งอยู่แล้ว อยากให้มาลองชิมฝรั่งของจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ครับ ครับครับนครสวรรค์นะครับเรามีฝรั่งกิมจูนะครับที่ขึ้นชื่อเป็นเอกลักษณ์เป็นอัตลักษณ์ของนครสวรรค์เลยนะครับและทานฝรั่งมากๆก็ดีต่อสุขภาพนะครับไม่มีผลเสียต่อร่างกายนะครับสำนักงานเกษตรจังหวัดนครสวรรค์ร่วมมือกับสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดนครสวรรค์และศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรนครสวรรค์ในการส่งเสริมเกษตรกรให้ปลูกฝรั่งพันธุ์กิมจูให้ได้คุณภาพมีมาตรฐานและการทานฝรั่งมีแต่ประโยชน์กับร่างกายนะครับเพื่อสุขภาพโดย โดยแท้จึงเชิญชวนให้พวกเรามาส่งเสริมในเรื่องของการปลูกฝรั่งพันธุ์กิมจูให้เป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดต่อไปครับผม
ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณท่านเกษตรจังหวัดนครสวรรค์เป็นอย่างสูงนะคะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
อย่าลืมนะคะ ถ้าคิดถึงผลไม้ที่อร่อยสดชื่นและมีประโยชน์ต้องนึกถึงฝรั่งกิมจู ผลไม้อัตลักษณ์ของจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ใหม่ทีมเคน by เอ็ม อี เอ พร้อมบริการออกแบบติดตั้งระบบไฟฟ้า บำรุงรักษาระบบไฟฟ้า ติดตั้งโซลาร์เซลล์ ติดตั้งเครื่องชาร์จรถไฟฟ้า ถามมืออาชีพ ถามเคน by เอ็ม อี เอ
จากที่กระทรวงมหาดไทยได้ประกาศกำหนดจังหวัดที่จะทำการสำรวจรังวัดทำแผนที่เพื่อออกโฉนดที่ดิน โดยมีเป้าหมายสำคัญคือ ประชาชนอยู่ดีกินดี และมีความสุขลดความเหลื่อมล้ำของสังคม และสร้างโอกาสการเข้าถึงบริการของภาครัฐ ในการแก้ปัญหาการไร้ที่ดินทำกินของเกษตรกร ศูนย์เดินสำรวจออกโฉนดที่ดินจังหวัดเพชรบูรณ์ พิษณุโลก ชัยภูมิ ขอนแก่น เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่เร่งเดินหน้าสำรวจที่ดินในพื้นที่ที่ประกาศ
ในศูนย์เดินสำรวจของเรานะคะจะมีการจัดเจ้าหน้าที่นะคะชุดเดินสำรวจนะคะในพื้นที่ต่างๆซึ่งในหนึ่งสายสำรวจเนี่ยจะประกอบด้วยเจ้าหน้าที่จำนวนทั้งหมดสามท่านนะคะก็คือท่านที่หนึ่งก็คือเป็นช่างเดินสำรวจรังวัดนะคะท่านที่สองก็จะเป็นช่างยงยึดหลักเขตนะคะแล้วก็ท่านที่สามก็จะเป็นเจ้าหน้าที่สอบสวนสิทธิ์ก็ในขั้นตอนกระบวนการนะคะเริ่มแรกพอเราได้ทราบว่าพื้นที่ไหนเป็นพื้นที่ประกาศให้เดินสำรวจแล้วนะคะทีมงานสายสำรวจที่ได้รับมอบหมายก็จะเข้ามาประสานงานกับทางด้านอำเภอกับสำนักงานที่ดินในพื้นที่นะคะเพื่อที่จะขอสนับสนุนในการเตรียมข้อมูลในพื้นที่นะคะก็จะมีการไปรายงานตัวนะคะต่อท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านเจ้าพนักงานที่ดินนะคะพอเราเข้าพื้นที่ในอำเภอไหนเราก็จะต้องไปรายงานตัวต่อท่านในอำเภอนะคะ
สำหรับขั้นตอนการดำเนินการในพื้นที่ของท่านเจ้าของที่ดิน จะมีเพียง สาม ขั้นตอนง่ายๆ เสร็จภายใน หนึ่ง วัน
ในวันที่ทำการรังวัดเจ้าของที่ดินและเจ้าของที่ดินข้างเคียงจะต้องร่วมกันชี้แนวเขตนะคะพอตกลงกันได้ว่าแนวเขตของท่านอยู่ตรงไหนก็จะทำการปักหลักเขตนะคะแล้วก็วัดรอบแปลงนะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเข้ามาดำเนินการต่อก็คือช่างยงยึดก็จะเข้ามาทำการส่องกล้องนะคะในบริเวณหลักเขตที่ปักไว้นะคะเพื่อที่จะให้ได้ทำการขึ้นรูปแผนที่แล้วก็จะมีการรับสัญญาณดาวเทียมก็จะมีเจ้าหน้าที่อีกท่านหนึ่งที่เข้ามาพบกับท่านนะคะก็จะเป็นเจ้าหน้าที่สอบสวนสิทธิ์จะมีหน้าที่ในการดูแลเรื่องเกี่ยวกับเอกสารที่จะต้องประกอบในเรื่องของการออกโฉนดที่ดินนะคะแล้วก็จะต้องมีการลงชื่อนะคะในใบไต่สวนนะคะแล้วก็จะต้องให้ข้างเคียงรับรองแนวเขตที่ดินนะคะ
หลังจากนี้จะมีการต่อเลขหน้าสำรวจ เลขโฉนดที่ดิน และประกาศแจกโฉนดที่ดิน เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้เข้ามาคัดค้าน หากไม่มีผู้ค้านภายใน สามสิบ วัน ก็จะดำเนินการพิจารณาออกโฉนดที่ดินให้กับเจ้าของที่ดิน
นอกจากการออกโฉนดที่ดินแล้วนะคะมันยังมีอีกภารกิจหนึ่งเรื่องของการสอบเขตตามมาตราหกสิบเก้านะคะสอบเพื่อยกมาตรฐานรูปแปลงของแผนที่นะคะ ก็อย่างเช่นในพื้นที่อำเภอชาติการเนี่ยวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะปีที่แล้วเวลา สามนาฬิกาเนี่ยได้เกิดเหตุอุทกภัยดินโคลนถล่มนะคะซึ่งในส่วนนี้มีทั้งส่วนที่เป็นโฉนดแล้วนะคะแล้วก็ยังที่ไม่ได้เป็นโฉนดนะคะก็ไม่สามารถเข้ามาทำประโยชน์ในที่ดินของตัวเองได้นะคะเป็นภารกิจที่จะต้องให้ศูนย์เดินสำรวจเนี่ยของเราเข้ามาแก้ปัญหาตรงนี้นะคะ
เมื่อก่อนที่ของผมเป็นนสสามนะครับ จะทำทางด้านการเกษตรก็ลำบาก ตอนนี้มาออกโฉนดก็รู้สึกว่าดีใจนะครับ เพราะว่าจะทำอะไรทางด้านการเกษตรก็จะง่าย ซึ่งกรมที่ดินก็มาวัดให้ ตอนนี้รู้สึกว่าดีใจมากครับ เพราะว่ากรมที่ดินก็มาวัดเป็นกันเอง
ทั้งนี้การเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินจะมีค่าใช้จ่ายเพียงค่าธรรมเนียมออกโฉนดที่ดินและค่าหลักเขตเท่านั้น
ก็คือค่าธรรมเนียมออกโฉนดที่ดินจำนวน ห้าสิบ บาทนะคะในที่ดินไม่เกิน ยี่สิบ ไร่นะคะส่วนที่เกิน ยี่สิบ ไร่เนี่ยเราจะคิดไร่ละ สอง บาท เศษของไร่จะคิดเป็น หนึ่ง ไร่นะคะแล้วก็จะมีค่าเหมาจ่ายหลักเขตจำนวน หกสิบ บาทนะคะหมายความว่าท่านจะใช้กี่หลักท่านก็จ่ายแค่ หกสิบ บาทนะคะ